สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวลุงไก่จะมาสอนเพาะบอนสีนะครับ อันนี้เป็นกระบะเพาะกล้านะครับ กระบะเพาะกล้า ส่วนวัสดุนี้ลุงไก่จะใช้ใบก้ามปูล้วนนะครับ ตากแดดแล้วบดนะครับ บดให้ละเอียดนะครับ แล้วก็เราจะโรย ผมจะโรยด้วยไตรโคเดอร์มานิดหน่อยนะครับ ไตรโคเดอร์มานิดหน่อยนะครับ โรยไปนะครับ พยายามโรยให้ทั่วนะครับ พยายามโรยให้ทั่ว แค่นี้นะครับ แล้วเราก็จะใช้วัสดุนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวตัวนี้เป็นขุยมะพร้าวที่นอนอยู่ในก้นนะครับ เวลาเราไปหมักขุยมะพร้าว เราไปแช่ขุยมะพร้าวนะครับ ตัวนี้จะนอนอยู่ข้างก้นเลยนะครับ จะละเอียด ส่วนตัวนี้นะครับ จะหยาบ จะลอยอยู่ข้างบนนะครับ เราเลือกเอาตัวที่ลอยอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้เราใช้แทนพีทมอสนะครับ คนทั่วไปจะใช้พีทมอส แต่ลุงไก่จะใช้ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวโรยไปข้างหน้านะครับ โรยไปข้างหน้านะครับ เราโรยบางๆ โรยบางๆนะครับ โรยบางๆให้เสมอกัน แล้วก็น้ำนะครับ น้ำราดให้ชุ่มนะครับ ราดไปให้ชุ่มเลยให้ทั่วนะครับ ให้วัสดุของเราเปียกชุ่มทั้งหมดเลยนะครับ ราดไป หลังจากเราราดน้ำชุ่มแล้วนะครับ น้ำชุ่มแล้ว แล้วก็โรยเมล็ดบอนสีเลยนะครับ เมล็ดบอนสีที่เราเตรียมไว้นะครับ พยายามโรยให้กระจายทั่วเลยนะครับ โรยไปเรื่อยๆ บางคนอาจจะใช้มือหยิบนะครับ มือหยิบโรยไป แต่มือหยิบเนี่ยเม็ดมันเล็กก็อาจจะติดนะครับ ลุงไก่ก็จะใช้วิธีนี้ค่อยๆทอยนะครับ ค่อยๆทอยมันลงไปนะครับ ตรงไหนหนาก็ไม่เป็นไรครับ ตรงไหนหนา หนานิดหน่อยก็ไม่เป็นไร เวลามันขึ้นมานะครับ มันก็จะเบียดกันแล้วเราก็ค่อยๆแยกออกนะครับ แยกต้นที่โตสุดออกก่อน ไปนำไปปลูก ทีนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เสร็จขั้นตอนการโรยเม็ดแล้ว เราก็เอาไปใส่ตู้อบนะครับ ไปใส่ตู้อบ ตู้อบที่เราเลี้ยงบอนเนี่ยแหละครับ ตู้อบที่เราเลี้ยงบอนปกติ นี่ครับ ลุงไก่ก็จะมาไว้ อย่างนี้นะครับ เม็ดบอนก็จะงอกมาในลักษณะนี้